จีบมาตั้งนานกว่าเจ้าของเดิมจะยอมขายนะครับ รถเข้าใหม่ หนึ่ง คัน Ford Everest สองจุดศูนย์ Titanium Plus เป็นตัวขับ สี่ เป็นตัวท็อปสุดเลย รถคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เจ้าของเดิมใช้งานมาน้อยมากครับวิ่งเพียงอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน โล เจ้าของเดิมจอดซะส่วนใหญ่นะ ราคาผมตั้งขายไว้ถูกที่สุดในตลาดเลยอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนใจจัดไฟแนนซ์จัดไฟแนนซ์ได้เต็มผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่เดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทเท่านั้นเอง แล้วตัวรถคันนี้ซื้อสดไม่มีแวตด้วยนะครับ มาดูสภาพภายนอกที่มาจากเจ้าของเดิมเลยผมเคลือบแก้วแล้วรับรองหล่อแน่นอนคันนี้ คันนี้รถใช้งานอยู่ที่กรุงเทพนะครับ เจ้าของเดิมมีไป wrap ตรงนี้มาโลโก้ฟอร์ดสามารถแกะออกได้นะ นอกจากนั้นเจ้าของเดิมไม่เคยทำอะไรเลยนะครับ ล้อเป็นล้อตัวท็อปสุดเลย Titanium Plus จะเป็นล้อลายนี้นะ ยางจะเป็นยางกู๊ดเยียร์ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ โครงสร้างตัวรถเนี่ยซื้อกับผมไปสบายใจได้เลยครับ ถ้ารถมีชนหนัก มีน้ำท่วม มีพลิกคว่ำ มีการกรอไมล์มา ผมระบุในสัญญาซื้อขายไว้อย่างชัดเจนครับ พบเจอผมซื้อคืนเลยเต็มจำนวนนะครับนี่ครับ ตรงนี้เจ้าของเดิมก็ไปรับมาเหมือนกัน โลโก้ด้านนี้ก็ไปรับเหมือนกัน ลูกค้าไม่ชอบสามารถแกะออกได้เลยนะ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดด้วย มีโลโก้ขับสี่นะครับ แต่ทำไมต้องมาดูว่าต้องน่าซื้อคันนี้นะครับ น็อตฝากระโปรงท้ายเดิมเลย ไม่ได้มีรอยไขเลยนะครับผม แก้มฝั่งด้านนี้เป็นแก้มเดิม น็อตฝากระโปรงฝั่งด้านขวาเดิมเลย แก้มฝั่งด้านนี้ก็เป็นแก้มเดิมเลยนะครับ ดูที่สภาพสีนะครับผม ดำๆเดิมๆหล่อๆ ต้องคันนี้เลยนะครับ ต่อมาจะเป็นส่วนด้านสภาพภายในนะครับ แค่เราเห็นพวงมาลัยเราก็รู้แล้วว่าเจ้าของเดิมรักษารถมากครับ พวงมาลัยไม่มีรอยจิกเล็บเลย พวงมาลัยยังใหม่มาก แล้วเลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน โล เจ้าของเดิมเข้าศูนย์ตลอดด้วย เลขไมล์คันนี้ถือว่าไมล์น้อยมากนะครับ หายากมาก เดี๋ยวเรามาดูว่ารถไมล์ สี่หมื่นสองพัน โลเนี่ย สภาพภายในจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เริ่มจากคอนโซลหน้าเลย ไม่ได้มีการจอดตากแดดเลย ไม่ได้มีวางคราบกาวอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ คันนี้หน้าจอเป็น Navigator เรียบร้อยแล้ว ขับสี่ท็อปสุดด้วยนะครับ ดูสภาพเบาะนะครับผม รถไมล์ สี่หมื่นสองพัน สภาพเบาะเดิมๆ เบาะหนังกิ๊บๆเลย มีสลูปมาเรียบร้อยแล้วนะ คันนี้สามารถเปิดได้เลยนะ ตรงนี้นะครับ มาดูที่โครงสร้างตัวรถกันครับ นี่ครับ โครงสร้างตัวรถ เม็ดอาร์ตเรียงตัวสวยงามนะครับ น็อตฝั่งแก้มฝั่งด้านนี้ไม่มีไขเลยนะครับ น็อตประตูเดิมไม่มีรอยไขเลย แผ่นเพจทุกอย่างอยู่ตรงครบหมดเลยนะ มาดูสภาพด้านท้ายนะครับ นี่ครับตอนกลางแทบจะไม่มีคนไปนั่งใช้งานเลยนะครับ และสภาพฝั่งด้านท้ายใหม่มากคันนี้นะครับ ต่อมาจะเป็นส่วนด้านสภาพห้องเครื่องรถยนต์นะครับ ก่อนที่ไปดูเนี่ยมีรับประกันให้ สอง ปี สองหมื่น กิโลเลย นี่ครับ ลองฟังเสียงเครื่องดูครับ ผมสตาร์ทห้องเครื่องเปิดคอมเพรสเซอร์แอร์เรียบร้อยแล้ว เสียงเครื่องยังแน่นๆ นิ่งๆเลยนะครับ ไม่ได้มีเสียงดังของลูกรอกแล้วก็สายพาน มาดูครับว่าทำไมถึงต้องน่าซื้อคันนี้ น็อตฝากระโปรงท้ายว่าเดิมแล้ว น็อตฝากระโปรงด้านหน้าไม่มีรอยไขเลยนะครับ แก้มฝั่งด้านซ้ายเป็นแก้มเดิม คานด้านหน้ารถนะครับผมคานเดิมเลยมอกทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะ แก้มฝั่งด้านขวาก็เป็นแก้มเดิมน็อตฝากระโปรงด้านขวาเช่นกันครับ ไม่เคยไข คันนี้เจ้าของเดิมรักษารถมากครับ คันนี้เข้าศูนย์ตลอดด้วยได้ไปคุ้มแน่นอนครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ Ford Everest คันนี้คันนี้ได้ไปคุ้มแน่นอนครับ เจ้าของเดิมซื้อรถไปแทบไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ แล้วเลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน โลเนี่ยเจ้าของเดิมเข้าศูนย์ตลอดด้วยนะ ถ้าผมพบเจอว่าผมมีการกรอไมล์มาผมซื้อคืนเลยนะครับ ผมลองขับรถหมดเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นระบบเครื่องระบบเกียร์ระบบเบรกระบบช่วงล่างทุกอย่างเนี่ยปกติหมดเลยนะครับ และตัวรถคันนี้เนี่ยผมตั้งขายไว้อยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ถือว่าขายไม่แพงแล้ว สนใจจัดไฟแนนซ์จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ สภาพเนี่ยผมเคลือบแก้วแล้วรับรองใหม่กว่านี้แน่นอนสำหรับคนที่ชอบถูกใจสนใจคันนี้โทรมาทักมาสอบถามนะครับ คันนี้แป๊บเดียวผมขายแน่นอน ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ